สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ เอาใจ FC ขอว่า รีวิวสไตล์แต่งให้ดูหน่อย ตอนนี้เหลือกี่คันจัดให้ครับ คันนี้275ได้นะ ตัวนี้เป็นตัวเก่าแปลงใหม่ลูก53คันนี้ลูก54 125สตาร์ทมือ295ครับ 29,500คันนี้ 35,000เป็นตัว LED นะ ไฟ LED ครับ แต่งท่อผ่าหมก คันนี้มาใหม่ครับ สีม่วง สตาร์ทมือ 31,500เป็นตัวสตาร์ทมือครับ แต่งจัดทรงใหม่ทั้งคันเลยนะ อาร์มใหม่โช้คใหม่ล้อ ชุดสีเบาะเบิกใหม่หมดเลยครับ คันนี้295ท่อเดิม คันนี้ลูก53ครับ ท่อของ M Speed คันนี้ท่อเดิม 27,900 ครับ คันนี้เครื่องเดิมลงล้ออย่างเดียว แต่ได้ปีนะปี 95 ท่อตรงตัวนี้ มีหลายสีให้เลือกนะ คันนี้เดิมท่อเดิม ชอบคันไหนจัดได้295 275แดงล้อมม่วงดำล้อดำคันนี้289ให้289นะ คันนี้289คันนี้315เพราะตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือครับแต่งเก็บใหม่ทั้งหมดลูก54นะไฟ LED เรือนไมล์เป็นดิจิตอล นี่นะ สวยเลยคันนี้ <coughs> ท่อลั่นนิดๆเป็นท่อเดิมผ่าหมก นุ่มเสียงดี ท่อนุ่มเลยครับ LED 35,000เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู125ลูก54ครับ วิ่งดีมากคันนี้ บิดติดมือสุด นี้275รวมโอนทั้งหมดเลยนะ รถทุกคันรวมโอนให้รับประกันตัวเครื่อง2 เดือนครับ สนใจก็แวะมาดูมาลองขับได้ครับชอบ แบบไหนสไตล์ไหนชอบเดิมชอบเครื่องแต่งท่อหมกท่อเดิม มีให้เลือกครบหมดแหละ นี่ตัวนี้ก็สวยไมล์ดิจิตอล ตัวนี้315ได้สตาร์ทมือด้วยนะครับ เบาะเบิกใหม่หมดเลย โช้คอาร์มดุม อาร์มีเนียมสเตอร์ใหม่ โซ่ใหม่หมด ตัวนี้เก็บหมดเยอะอยู่ครับ ชุดสีเปลี่ยนใหม่ตัวนี้เป็นตัว LED ครับ 35,000ปี62เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู เป็นตัว LED แล้ว โอเค FC ขอมาเราจัดให้ครับ รีวิวสไตล์แต่งให้ดูจัดให้เลยครับ สนใจยังไงโทรติดต่อครับ 084 600 5813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ มีมัดจำหน่อยละกัน เผื่อลูกค้าไม่มั่นใจโอนเต็มก็ขอเก็บมัดจำโทรมาคุยแล้วกันครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลค่อยว่ากัน รับประกันให้ว่าถึงมือลูกค้าแน่นอน ไม่มีตุกติก ขอรีวิววิดีโอคอลดูโทร 0846005813 ครับ แอดไลน์วิดีโอคอลมาดูรถมาดูเล่มก่อนได้ ว่ามีครบจริงครับ เอกสารครบทุกคัน รวมโอนให้รับประกันตัวเครื่องให้เหมือนเดิมครับ ยังไงแวะมาดูครับในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ